สวัสดีครับในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับก็ทำให้การศึกษาของเราก็ผันมาเป็นการ online ซะส่วนใหญ่นะครับในสถาบันที่ผมสอนอยู่คือที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่ก็ทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาก็ได้เริ่มใช้ตัว online นี้กันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีเสียงบ่นจากเพื่อนอาจารย์นะครับว่าเสียงไม่ค่อยชัดนะครับการได้ยินไม่ค่อยชัด มีแบบเสียงก้องมีอะไรพวกนี้นะครับทำให้การประชุมมันไม่สนุกนะครับ ก็ไม่อยากจะประชุมหรือแต่ถ้าเป็นนักศึกษากับเราก็ไม่อยากจะเรียนอะไรเงี้ยครับผมว่าเรื่องเสียงนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ผมจะลองมา setting ในโปรแกรม ZOOM นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราใช้กันเยอะมากนะครับ ZOOM Meeting มันจะมีการตั้งอย่างไรบ้างนะครับที่ทำให้เสียงมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ภาพดีขึ้นแล้วก็การตั้งทั้งบนตัวเดสก์ท็อปไม่ว่าจะเป็น PC หรือ Mac นะครับ แล้วก็การตั้งบนมือถือหรือก็พวกแท็บเล็ตต่างๆนะครับผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับว่าจะต้องตั้งส่วนไหนบ้างครับ ครับมาที่โปรแกรม ZOOM นะครับก็สมมุติผมจะจำลองการ Meeting สักอันหนึ่งนะครับแล้วก็มี Setting ตรงนี้ครับจะมีเรื่องของเสียงและก็ภาพนะครับเราลองมาดูทีละอันนะครับเราลองไปดูที่ภาพก่อนแล้วกัน ครับ Video Setting ของเราก็ จะมีส่วนที่ต้องคำนึงถึงก็คือตรงนี้ครับ 16:9 นะครับแล้วก็ Original Ratio นะครับก็ส่วนใหญ่เราจะติ๊กไว้ที่ 16:9 นะครับ Wide Screen ก็ภาพที่ได้ก็จะออกมาเต็มจอนะครับเป็นสัดส่วนคล้ายๆบนมือถือแล้วก็บนจอของเรานะครับ ตัว My Video ตรงนี้ก็คือ ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราเร็วพอนะครับให้ติ๊ก Enable HD ไว้นะครับจะทำให้ภาพของเราที่แสดงผล ออกไปนี้ก็จะชัดเจนนะครับแล้วก็ตอนที่เรา share screen หน้าจอหรือเอกสารอะไรก็จะชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็ Mirror My Video ก็คือไว้สำหรับสลับถ้าเกิดเราจะเขียนบนแท็บเล็ตหรืออะไรที่ไม่มีการกลับซ้ายขวาแล้วก็ให้กด Mirror My Video ได้นะครับตัวต่อมาก็ Touch Up My Appearance นะครับก็คือ เขาจะทำการ ทำหน้าให้เนียนๆนะครับส่วนใหญ่ก็ติ๊กไว้ครับมันจะดูเนียนๆหน่อยทำให้ ภาพออกมาดูสวยนะครับ แต่ส่วนภาพก็จะน่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็ไปที่เสียงนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดท่านจะเปิดตรงนี้แล้วก็ audio setting ตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับ จุดแรกที่เราต้องทำก็คือให้เอาตรงนี้ออกครับ Automatic Adjust Microphone Volume นะครับตัวนี้เขาจะปรับเสียง Volume ของไมโครโฟนของเราโดยอัตโนมัติครับบางทีมันจะทำให้เกิดเสียงที่วูบวาบนะครับผมก็จะเอาออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้เราไปที่ Advanced ตรงนี้ให้เราติ๊กไว้ด้วยนะครับ Show in Meeting Option Enable Original Sound นะครับตัวนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราติ๊กตรงนี้ไว้นะครับเขาจะไปปิดนะครับที่เขาจะเขียนว่า This will turn off audio enhancement such as echo cancellation and noise suppression นะครับตัวนี้ก็คือเขาจะไปปิดเรื่องเกี่ยวกับการทำเสียง echo แล้วก็ noise cancel นะครับทำให้ เวลาเราพูดนะครับมันจะมีการวูบๆวาบๆก็เกิดจากปุ่มนี้แหละครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือ suppress กับ Persistent background noise กับ intermittent background noise ให้ disable ไว้ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีการลด background noise ต่างๆนะครับทำให้เสียงออกมาเพียวที่สุดแล้วก็ลื่นไหลแล้วก็ฟังสบายๆนะครับ ผมลองเปิดซอฟต์แวร์ ZOOM ขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เพื่อดูว่าตอนที่เราจะเริ่มทำการ meeting นะครับจำลองดูซิว่ามันจะขึ้นมาเป็นอย่างไรนะครับ สมมติผมกดเริ่มการ meeting นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเขาจะปิดตัว Original Sound นะครับ แล้วก็ใช้ตัวจากไมค์ที่เรามีอยู่แทนนะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้ไมค์ตัวนอกที่อัดเสียงดีกว่าไมค์ในเครื่องนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัวซอฟต์แวร์ ZOOM ก็จะมาเลือกใช้ตัวเสียงจากตัวเสียงที่เราใส่เข้าไปใหม่นะครับ นี่คือสิ่งที่เราเซตไว้นะครับ ตัวนี้ลองดู Audio Setting ก็เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็คือไม่เอา Volume นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราเปิดตัว Option นะครับ ตัวนี้ก็คือเวลาติ๊กเนี่ยเขาจะมาโชว์ Option อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดเห็นไหมครับ ตัว Option นี้ก็จะหายไปนะครับ นี่ครับก็คือส่วนของการ Setting บนตัว Desktop เครื่องของเราไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือ PC ตั้งโต๊ะนะครับ เครื่อง Mac เครื่อง PC จะตั้งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในการ Setting ในตัวของตัวแท็บเล็ตนะครับ ว่าจะมีปุ่มอะไรบ้างที่เราต้องเข้าไปดูนะครับลองไปดูนะครับ เมื่อเราเปิดตัวแท็บเล็ตขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม ZOOM ขึ้นมานะครับ ให้ไปที่ Setting ที่มุมซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่ Meeting นะครับ ตัว Setting ของเขาจะมารวมกันอยู่นะครับ ไม่ได้แยกเป็น video และ audio นะครับ ลองดูวิธีรันนะครับ ลงไปดูนะครับ เราจะเปิด Touch Up Appearance ก็คือทำให้หน้าเนียนนะครับ เราก็เปิดไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ Use Original Sound ให้เราติ๊กไว้ด้วยนะครับ 2 จุดเองนะครับ ก็คือ Touch Up Appearance กับตัว Use Original Sound นะครับ ก็จะทำให้เวลาเราใช้ตัวมือถือนะครับ หรือตัวแท็บเล็ต iPad ต่างๆ เพื่อประชุมหรือเพื่อเรียนก็จะทำให้เสียงออกมาดีนะครับ ที่จะฝากเป็นอย่างสุดท้ายก็คือเวลาประชุมนะครับกับ ZOOM Meeting นะครับ ก็ถ้าเกิดเรายังไม่ได้พูด หรือมีจะเสนอประเด็นอะไรนะครับ ก็ให้ติ๊กตรง Unmute ไว้นะครับ Mute กับ Unmute ก็คือปิดเสียงไว้นะครับ เพื่อที่เสียงจะได้ไม่รบกวนนะครับ แล้วก็อย่าไปเปิดมือถือในโปรแกรมเดียวกันมานะครับ เสียงมันจะเกิดการวนลูปทำให้เสียงมันก้องไปหมดนะครับ คือสิ่งที่อยากฝากไว้นะครับ เพื่อที่การประชุมแล้วก็การเรียนในครั้งต่อไป ในการเรียน online ของเราก็จะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองไปปรับตั้งกันดูนะครับ